สวัสดีครับผม มาอยู่กับช่องคนมักลอบอีกคือเก่านะครับเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม อีเกิ่งก็ยังอยู่ครับ ยังบ่ทันลงเนาะ เอาครับ มาลุ้นลอบยามลอบเฮาคือเก่าครับ ปลาใหญ่บ่อนเนาะครับเนาะ ลอบหลังนี้เฮาครับ มีอาการเนาะครับเนาะ บวมๆ ขึ้นครับ แต่ว่าแห้งแล้วครับ แบบนี้คันบ่ตายคาลอบก็ขาดออกเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันแห้งแล้ว มันดิ้นแต่โดนแล้วเนาะ เพราะมันบวมขึ้นครับ เอาครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวเฮายกขึ้นให้เบิ่งนะครับเนาะ ยังอยู่ครับ ปลาค่อนะครับเนาะ ตัวงามๆ ครับผม ไซส์ใหญ่ๆ ครับ ดิ้นจะว่าลอบแห้งเนาะ ผมก็ว่ามันขาดออก สลิดสองแต้มครับ โอ้ กินปลาได้หรอครับ โตสลิดครับ เกือบส่ำฝ่ามือเนาะ สามแต้มครับ ปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาสลิดสองตัว ตัวปลาสลิดครับ โอ้ ใหญ่ๆ เนาะครับเนาะ ทางนี้ครับผม มันๆ ครับ ปลาตองเฮา ปลาตองนะครับ ช็อตเด็ดครับผม หลังนี้เฮา ปลาค่อ 3 แต้ม ปลาค่อ 3 แต้ม ปลาสลิด 4-5 แต้มครับ ปลาตองตายตัวหนึ่งครับ แต่สิมีหลังถืกหลังบ่ถืกนะครับเด้อ ลอบเฮาบ่ได้ใส่เหยื่อครับผม ตัวใดมาเข้าก็จั่งได้ครับ ครับผม ตอนนี้เฮาก็ยามลอบเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ เรือก็จอดท่าแล้วครับ ล็อกเรือแล้วเรียบร้อยเนาะ มันผลงานปลารวมของเฮาครับมื้อนี้ ก็ถือว่าพอได้กินครับผม หลายโตเติบอยู่เนาะ ในถุงนี้ก็เป็นปลาค่อนะครับเด้อ ปลาค่อห้าหกตัวครับ ลูกปลาโด ลูกปลาโดหลายโตอยู่ครับมื้อนี้ แม่มันไปไสเบิดบุ หากินแบบเฮานี่ก็สิแล้วแต่ดวงเนาะครับเนาะ มื้อหมานมื้อบ่หมานครับผม ลอบเฮาก็บ่ได้ใส่เหยื่อเนาะ ก็ถือว่าผลงานสวยๆอยู่ครับมื้อนี้ เป็นปลาตองปลาสลิดเนาะครับเนาะ ปลาสลิดตัวใหญ่ๆ ปลาสลิดครับผม คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าเฮาสิมีผลงานบ่ก็จั่งมาลุ้นนำกันครับผม ลมก็ว่ายๆแล้วเนาะครับเนาะ ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ